ค่ะพอดีว่ามีคนถามเรื่องการซ่อนไหมนะคะเวลาเสร็จงานแล้วนะคะจะทำยังไง อ่าปกติที่ทำอยู่นะคะสมมุติว่าอันนี้เรากำลังจะจบชิ้นงานใช่ไหมคะอ่าเราก็ตัดไหมก่อน ให้ความยาวประมาณหนึ่งนะคะ อ่าเราลืมลืมจบชิ้นงานเดี๋ยวนะคะ อ่าสมมติว่าเรา อ่า อ่าเราจบอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะเราต้องการที่จะซ่อนปลายไหมอ่าเราก็ตัด ไหมเลยนะคะแล้วเราก็ ผูกปมทีหนึ่ง แค่นี้นะคะแล้วเราก็ใช้ เข็มนี่นะคะเข็ม สำหรับไว้เก็บปลาย ที่ทำอยู่ปกตินะคะก็คือว่าจะซ่อนไว้ด้านในนะคะ ก็คือเราก็ ทิ่มมันลงไป ให้มันอยู่ด้านในก่อนนะคะแล้วเราก็ เราพลิกดีกว่า เราก็จะ คือถ้ามันเป็นลักษณะว่าเป็น พอ หนึ่งคอแบบนี้นะคะ ปกติที่ทำอยู่ก็คือ ประมาณนี้ค่ะ เราก็อาจจะไปด้านข้าง แล้วก็สอดกลับมา แบบนี้นะคะ หรือจะอีกสักรอบก็ได้ค่ะก็คือสอดสลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ อืม ค่ะอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะแน่นหนาไม่หลุดแล้วนะคะ อ่าก็ตัด อ่าสมมุติว่าอย่างอย่างอันนี้นะคะก้นมัน ถ้าเกิดว่า ไหมมันสั้นแค่นี้นะคะเราก็จะมีวิธีโดยการเราเอาเข็มสอดเข้าไป ใน งานของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็มา ร้อย แล้วเราก็ดึง อ่าอันนี้ก็คือไหมมันสั้นนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็สอดกลับมา ฝั่งนี้อีก นี่ แค่นี้นะคะ ก็คิดว่ามันก็คงจะไม่หลุดแล้ว แล้วก็ตัดให้เรียบร้อย อ่า แบบนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการซ่อนไหมที่ตัวเองได้ใช้ทำอยู่เป็นประจำนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ